หนึ่งครั้งกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรอ่ะกดไม่ต้องแสดงอีกนะคะ กดยืนยันไป แล้วเราก็จะได้วิทุกคนมันจะเป็นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเอฟเฟกต์ขึ้นมาอย่างนี้ แปลเราได้เป็น บัตรเช่านะคะ โอเคค่ะ มันก็จะอยู่ตรงคลังนะ เรากดคลิกตรง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ วันที่หนึ่งมกราก็ Happy New Year นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ช่วงช่วงสิ้นเดือนเรากลับไปพักมานะ วันนี้นะคะมีการกลับมาของตัวสกินเทลแอนนาอีกครั้งนะคะ เป็นสกินระดับ Mythical นะคะ แล้วก็สามารถสุ่มฟรีได้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า จะราคากี่คูปองนะคะ ถึงได้สกินนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงคอนเทนต์ให้ขึ้นไปนะคะ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะอาจจะเห็นการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง เอ้ย ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ค่อยๆ ปรับปรุงพัฒนาไปนะ อ่ะกดที่เข้ามาตรงนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมแบบนี้ อ่า
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
เติมเกมแบบใหม่นะคะ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ง่ายกว่าเดิมไปที่ช่องโปรไฟล์กดรูปฟันเฟือง กดที่ช่อง Open ไอ ดี นะคะ สามารถ Copy ไอ ดี Open ไอ ดี นะคะสำหรับเติมเกมจะต้องไม่มีตัวหนังสือนะคะ ต้องมีแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆตัวดีๆ rank สูง win rate สวยนะคะ ไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท เราขอแนะนำนะคะ แฟนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม rov นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะคะ สามารถทักไปได้ที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะเจอหน้ากิจกรรม แบบนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นนะคะ สุ่มฟรีหนึ่งครั้งสามารถสุ่มฟรีได้ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม เสียงก็แหบๆไปนิดนึงนะคะ อืม ก็อย่าอย่าเพิ่งว่ากันนะ ก็จะเป็นสุ่มฟรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็จะมีแบบมีโอกาสได้รับแบบเครื่องราง แล้วก็ถ้าได้รับเครื่องรางเนี่ยครบ ห้า ชิ้นนะคะ ก็จะได้เป็นสกินเทลแอนนัทไปเลย อ่า แล้วก็สามารถได้รับรางวัลใหญ่ทุกๆในการเล่นแต่ละครั้ง ก็จะมีแบบของในคลังนะคะ เราก็สามารถ สาม ชิ้นเนี่ย สิ่งที่เราไม่เอา สาม ชิ้น แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเล่นหนึ่งครั้งได้นะคะ ประมาณนี้ยินดีด้วยคุณมีโอกาสได้รับพิเศษรางวัลอะไรอีก เจ็ด ครั้ง คือกิจกรรม rov มันเยอะมากนะคะ ไม่ได้เข้ามาดูแล้วก็ติดเกมอื่นนะ กิจกรรมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ เอ่อ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกรานะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราระยะเวลานะคะ ประมาณ ยี่สิบ วัน ก็ถือว่าให้มาสุ่มนะคะ ช่วงวันท้ายๆประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราโดยการสุ่มฟรีก่อนนะ ทุกๆ ยี่สิบ วันเดี๋ยวอาจจะแบบช่วยประหยัดเงินไปหลายบาทนะคะทุกคน อ่าก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะคะโทเค็นชิ้นที่หนึ่งเนี่ยจะออกเยอะหน่อยไล่ลงมาแต่ชิ้นที่ห้าจะออกจะออกแบบท้ายสุดเลยนะคะอ่า เดี๋ยวเรานะคะมาทำการสุ่มฟรีหนึ่งครั้งกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรอ่ากดไม่ต้องแสดงอีกนะคะ กดยืนยันไป แล้วเราก็จะได้วิทุกคนมันจะเป็นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเอฟเฟกต์ขึ้นมาอย่างนี้ แปลเราได้เป็น บัตรเช่านะคะ โอเคค่ะ มันก็จะอยู่ตรงคลังนะ เรากดคลิกตรงคลังนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่า ก็สามารถกดส่งไปในกล่องจดหมายได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ครั้งถัดไปมันก็จะลดราคานะคะ จากยี่สิบเก้าเป็นเก้าคูปองนะเดี๋ยวเราลองกดสุ่มไปนะคะ อ่ากดยืนยันไป ตืดตืดเราจะได้อะไรเนี่ยเราจะได้ทุกคนเราจะได้อะไร เฮ้ยได้เป็นซิปมานะคะ แต่เครื่องรางมันยังไม่ออกเลย แต่เราอ่ะไปดูคลิปรีวิวต่างๆมาเครื่องรางอ่ะจะออกราคาต้องสุ่มประมาณสิบครั้งนะคะ เครื่องรางจะออก เพราะฉะนั้นทุกคนเห็นตรงเครื่องรางอันที่หนึ่งไหมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นสกินลิงนะคะ กับตัวเมนี่เราไม่แน่ใจนะคะว่าตัวอะไรก็เราก็มีสิทธิ์จะได้นะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาขยันเล่นทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวสุ่มกิจกรรมให้ดูกันนะ ก็ถือว่า เราไม่ค่อยเมนเท่าไหร่เพราะว่าสกินก็มีเยอะแล้วนะคะ อันนี้มีสองอันเดี๋ยวเราไว้ค่อยครบสามอันนะคะ ค่อยเอาไว้เล่นสุ่มอีกหนึ่งครั้งเรามาเล่นฟรีพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าตากิจกรรมเราทำการแคปภาพไปดีกว่า อ่าหน้าตากิจกรรมตัวสกินเทลแอนนาร์นะคะ แล้วก็เราไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะ อันนี้คือการันตีการันเตอร์ ราคาที่ได้สกินนะคะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย คูปองนะคะ จนถึง หกพัน บาท ซึ่งเราก็ประมาณไม่เกิน ห้าพัน ประมาณไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นราคาแบบเบาๆ basic อะไรนะ เพราะมันเป็นสกินระดับ Mythical นะคะทุกคน สกินมันก็อาจจะแบบเอออลังการงานสร้างกับคูปองทุกคนตังห้าพันอ่ะแล้วก็เอาไปสุ่มกิจกรรมเล็กๆได้หลายสกินแล้วนะคะประมาณนี้อ่ะ คลิปนี้นะคะก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะถ้าจริงๆคือเราอะเรียนหนักงานเยอะอะไรด้วยนะคะ เราก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปแล้วก็ปรับปรุงคอนเทนต์นะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมอะไรต่างๆเล่นเกมอะไรนะคะ สามารถรายละเอียดดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพยายามหากิจกรรมสายฟรีมาลงกันให้เยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ